ก่อนที่จะทำอะไรลงไปควรจะได้ขออนุญาตกันเสียก่อน แต่นี่ไม่มีเลยสำหรับตัวเราเองนั้นไม่ขัดขวางอะไรแต่บริวารของเราที่มีอยู่มากมายเขาไม่พอใจ เพราะการไปใช้ที่สร้างวัดนั้นทำให้เขาอยู่ไม่ได้ ต้องพากันหลบหนีการกระจัดกระจาย กระจัดพัดพลายแต่กระเจิดกระเจิงโอลหม่านก็ไปหมดคุมกันไม่ได้ เท่ากับไปก่อความเดือดร้อนให้แก่พวกวิญญาณต่างๆเป็นอันมาก เขาจึงพากันขัดขวางเป็นเหตุให้เกิดอุปสรรคและความขัดข้องต่างๆขึ้นบ่อยๆเราเองก็ไม่อาจจัดการอะไรได้ทั้งนี้เพราะท่านทำไม่ถูก อันตัวเรานั้นเป็นผู้มีศีลมีสัจจะได้รักษาความยุติธรรมอยู่ เมื่อพวกท่านทำไม่ถูกเราเองก็ช่วยไม่ได้ก็ต้องว่ากันไปตามความเป็นธรรมใครผิดก็ต้องว่าผิดใครถูกก็ต้องว่าไปตามที่ถูกที่ควร แม้ท่านจะได้จัดเครื่องสังเวยให้มีข้าวหม้อแกงหม้อและผลไม้กล้วยน้ำว้าให้แล้วก็ตามแต่เป็นเพียงช่วยให้ความสะดวกชั่วคราวเท่านั้น ครั้นแล้วก็เกิดมีอุปสรรคขึ้นมาอีกนี่ดีแต่ว่าจัดเครื่องสังเวยให้ถ้าไม่จัดให้เสียเลยจะยุ่งยากมากกว่านี้หลายเท่า เราเองก็อยากจะช่วยและได้พยายามมาบอกกับแม่ชีผู้ใหญ่ซึ่งอยู่ที่นั่น มาเป็นเวลานานถึงหนึ่งปีแล้ว แต่แม่ชีผู้ใหญ่นั้นก็ฟังไม่รู้เรื่องเอาเสียเลยไม่ว่าจะพูดอย่างไร <coughs> มาวันนี้เรารู้สึกดีใจที่มีคนสามารถติดต่อเป็นสื่อกลางให้พูดกันรู้เรื่องได้จะได้พูดจาให้เป็นที่รู้เรื่องและเข้าใจกันเสียที ตามที่ท่านขอให้ให้เราช่วยนั้นเรายินดีจะช่วยท่านอย่างเต็มที่เต็มอำนาจของเรา เพื่อขจัดอุปสรรคและข้อขัดข้องทั้งหลายให้หมดสิ้น จะได้ตั้งหน้าตั้งตา สร้างวัดนี้กันให้เสร็จ สมความมุ่งหมายเสียทีซึ่งจะทำให้ทุกฝ่ายสบายใจและมีความชื่นชมยินดีในการกุศลร่วมกันไว้ในพระพุทธศาสนา สิ่งที่เราต้องการให้ทำนั้นก็คือขอให้สร้างรูปของเราขึ้นไว้ กับสร้างศาลเทวรักษ์หรือเทวาลัย สำหรับประดิษฐานรูปเราเพื่อเอาไว้ให้เป็นที่คลามเกรงแก่บรรดาดวงวิญญาณที่จะมาขัดขวางรังควาน การทำงานสร้างวัดของพวกท่าน <coughs> เมื่อมีวิญญาณใดๆจะมาทำให้เกิดอุปสรรคขึ้นครั้นพอเห็นรูปเราเข้า ก็จะเกรงกลัวไม่ไม่กล้าก่อเหตุหรือทำความยุ่งยากให้เกิดขึ้นต่ออีกต่อไป เท่ากับมีตัวเราคอยเฝ้าดูอยู่ด้วยตลอดเวลาจะได้ไม่มีผู้ใดกล้ามารบกวน พลโทสมานก็ ถามต่อว่าถ้าท่านท้าวมีความปรารถนาดีเช่นนี้ก็คิดว่า คงจะไม่ขัดข้องและจะได้นำไปเรียนให้ผู้ใหญ่ทราบเพื่อปฏิบัติตามคำแนะนำของท่านต่อไป แต่ใครขอทราบว่าการสร้างพระรูปของท่านและตำหนักหรือเทวาลัยนั้นท่านประสงค์จะให้สร้างอย่างไร สร้างที่ตรงไหนมีรูปร่างลักษณะอย่างไร จึงจะตรงความประสงค์ของท่าน พญายักษ์ก็ตอบว่าสำหรับรูปตัวแทนของเรานั้นเพื่อความสะดวกให้ทำแบบยักษ์วัดโพหรือยักษ์วัดแจ้งหรือวัดพระแก้วก็ได้ แต่ขอให้เป็นรูปนั่งบนแท่น และแต่งสีเหลืองแสดงถึงความเป็นผู้ทรงศีล ท่านั่งนั้น นั่งในท่าขาข้างขวาวางราบบนแท่นส่วนขาข้างซ้ายห้อยลงตามธรรมดาตรงหน้ารูปเราให้สร้างแท่นสำหรับตั้งเครื่องบูชาไว้ด้วย ส่วนสำหรับสถานที่สำหรับ สำหรับสถานที่สร้างนั้น สร้างตำหนักนั้นให้สร้างตรงใต้ต้นไม้ใหญ่ริมถนน ใกล้สามแยกไปโบสถ์ในบริเวณตรงเชิงเขา ในที่ที่ใกล้ๆกับที่ตั้งพระพาพักร้อนชั่วคราวตรีมุข ซึ่งสร้างถวายพระเจ้าอยู่หัวกับเจ้าฟ้าชายเมื่อคราว ไปทำพิธีวางเสียฤกษ์สร้างพระอุโบสถ ที่ตรงนั้นแม้จะเป็นหลุมเป็นบ่ออยู่บ้างก็ให้ปรับพื้นที่ให้เรียบเรียบเสียก่อน พลโทสมานก็บอกว่า กระผมยังไม่เคยไปเห็นสถานที่นี้มาก่อนเลยส่วนท่านเจ้าคุณเคยไปมาแล้ว คงทราบได้ดีว่าสถานที่ตามที่พญายักษ์ ได้กล่าวมานี้มีอยู่จริงหรือไม่ท่านเจ้าคุณยอมรับว่ามีจริงและน่าประหลาดมหัศจรรย์ใจมากที่ซึ่งข้าพเจ้าที่ข้าพเจ้าซึ่งยังไม่เคยไป แต่กลับพูดถึงสถานที่ได้ถูกต้องหมด อย่างราวกับว่าได้เคยไปดูด้วยตาตนเองมาแล้ว และท่านได้ขอร้องให้เขียนภาพคร่าวๆให้ดู พอเป็นสังเขปเพื่อแสดงความต้องการตามที่พญายักษ์จักไตรภพพนาศูนย์ประสงค์จะให้สร้างและจัดทำให้ ทั้งรูปของพญายักษ์เองและแบบตำหนักที่ต้องการ ข้าพเจ้าจึงเรียนต่อท่านพญายักษ์ผู้ทรงศีล และผู้ปรารถนาดีต่อบวรพุทธศาสนาขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านพญายักษ์ก็ดลใจให้ข้าพเจ้าเขียนภาพร่างอย่างคร่าวๆ พอได้แลเห็นเป็นรูปร่างต่างๆให้จนครบถ้วน ตามปกติข้าพเจ้าเขียนรูปไม่เก่งและโดยนิสัยแล้วก็ไม่ชอบการวาดเขียนเท่าไหร่นักแต่ชอบดูมากกว่ามามาคราวนี้กับร่างวาดภาพได้อย่างประหลาดมาก เมื่อได้พูดจากันรู้เรื่องดีแล้วข้าพเจ้าก็อัญเชิญพญายักษ์กลับคืนสู่วิมานของท่านด้วยความขอบคุณในความกรุณา ที่ท่านมาให้ความสว่างแก่มนุษย์ ก่อนจะกลับท่านพญายักษ์ได้พูดว่า เราขอขอบใจท่านทั้งสองที่เชิญเรามาถามเรื่องราวและความต้องการที่เราอยากจะแจ้งให้พวกท่านทราบกันมานานแล้วแต่ไม่มีหนทางที่ติดต่อพูดจากันได้แม้เราจะได้พยายามสักเท่าใดก็ไม่สำเร็จ นับเป็นเวลาฝ่าปีหนึ่งมาแล้วที่เราได้พยายามพูดกับ แม่ชีเฒ่าผู้นั้นแต่ก็ไม่ได้ผลไม่รู้เรื่องกัน เรื่องทุกอย่างจึงยุ่งกันไปหมดดังที่เป็นมาและเป็นที่ทราบกันดีอยู่ทั่วไปแล้ว ต่อไปก็คงจะไม่มีอะไรยุ่งยากหรือเป็นอุปสรรคขัดข้องอีก และหลังจากที่ได้จัดสร้างทุกสิ่งทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยตามที่เราแนะนำให้แล้วจะได้เห็นอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ บางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้น ซึ่งทุกอย่างจะเป็นไปอย่างเหลือเชื่อ จะมีผู้มาจัดการสร้างจัดการสร้างวัดนี้ขอให้คอยดูกันต่อไปจะเห็นเอง โดยที่เราไม่ต้องบอกรายละเอียดให้ทราบ ในครั้งนี้ ก่อนจะจากกันเราขอให้ช่วยบอกแม่ชีเฒ่าคือคุณเฒ่าอินเฒ่าอินด้วยว่า ต่อไปนี้เราจะไม่ไปรบกวนอีกแล้วขอเราขอลาไปก่อนถ้ามีอะไรให้ช่วยเหลืออีกขอให้บอก โดยติดต่อกับเราทางท่านผู้นี้ได้ทุกเวลา เราขอไปก่อนณบัดนี้ หลังจากที่ที่ได้ติดต่อกับท่านพญายักษ์จากไตรภพพนาสูร แล้วต่อมาอีกประมาณสิบห้าวันคุณท้าวอินก็ได้ไปพบกับข้าพเจ้าณที่สำนักงาน เมื่อได้แนะนำตัวเองพอได้ทราบว่าใครเป็นใครกันแล้ว คุณท้าวอินซึ่งไปกับน้องสาวของท่านก็ได้เริ่มเล่าเรื่องราวต่างๆกับความเป็นไปที่เกิดขึ้น ทางวัดวชิราลงกรณ์ตลอดมาตั้งแต่ต้นจนจบ รวมทั้งเสียงตะโกนก้องอยู่ในหูทุกคืนเป็นเวลาตั้งหนึ่งปีเศษมาแล้ว โดยที่ท่านเองก็ฟังไม่รู้เรื่องว่าเสียงนั้นพูดว่าอะไร ตลอดจนเรื่องเรื่องที่มีโจรเข้าปล้นกุฏิที่ท่านอยู่และใช้อาวุธตีศีรษะท่านจนสลบไป โดยเข้าใจว่าท่านเก็บเงินค่าสร้างวัดไว้มาก จากการที่ได้รับพระราชทานจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและ เจ้าฟ้าชาย หลังจากได้เสด็จไปทรงวางศิลาฤกษ์ซึ่งตรงกับที่ข้าพเจ้าได้ฟังจากพระคุณเจ้าพระเทพเมธากร และจากท่านท้าวจักรไตรภพพนาสูร เมื่อท่านได้เล่าเรื่องต่างๆจบลงแล้วก็ได้แสดงขอบใจต่อข้าพเจ้าที่ได้ช่วยติดต่อกับดวงวิญญาณอันศักดิ์สิทธิ์ จนทำให้ทราบเรื่องราวและความต้องการของท่านกุมภัณฑ์เทพองค์นั้นจากท่านเจ้าคุณพระเทพเมธากร พร้อมกับรับปากว่าจะจัดการทุกอย่างให้เป็นไปด้วยความเรียบร้อยเพื่อสนองความต้องการของท่านท้าวจักรไตรภพพนาสูร ก่อนที่คุณท้าวอินจะลาจากข้าพเจ้าไปท่านได้กล่าวว่าตั้งแต่ได้ทราบเรื่องจากท่านเจ้าคุณเทพได้รับปากว่าจะสร้างเทวาลัยและพระรูป ท่านท้าวจักรไตรภพพนาสูรแล้วเป็นต้นมาเสียงตะโกนกรอกหูอยู่ทุกวันเป็นเวลาหนึ่งปีก็เงียบหายไป ไม่ได้ยินเลยอีกเลยจนบัดนี้เข้าใจว่าทุกอย่างคงจะเรียบร้อย ต่อจากนั้นก็ได้มีการจัดสร้าง พระตำหนักเทวาลัยหรืออาจเรียกว่าศาลก็ได้ขึ้นตรงสถานที่ซึ่งท่าน ท้าวจักรไตรภพพนาสูร ได้ระบุไว้และได้มีการหล่อพระรูปด้วยโลหะขนาดเล็กขนาดเล็กไปประดิษฐานไว้ยังมีปรากฏเห็นอยู่ใน ปัจจุบันนี้ ผลที่ปรากฏต่อมาคือหลังจากที่การก่อสร้างพระตำหนักและหล่อพระรูปไปประดิษฐานไว้แล้วอุปสรรคความขัดข้องต่างๆที่เคยเกิดมีขึ้นเนืองๆก็หมดสิ้นไป ไม่มีอะไรติดขัดเลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องใดๆและที่นับว่าแปลกประหลาดมากก็คือ ต่อจากนั้นมาสักเล็กน้อยทางกระทรวงพัฒนาการแห่งชาติและสำนักงานสลากกินแบ่งก็รับ เป็นผู้ดำเนินการจัดสร้างวัดวชิราลงกรณ์ต่อมาตั้งแต่บัดนั้น จนสำเร็จเรียบร้อย โดยปราศจากอุปสรรคความขัดข้องใดๆสมดังคำพยากรณ์ของท่านท้าวจากไตรภพพนาสูร ที่ท่านได้พยากรณ์ไว้ว่าจะมีอิทธิปาฏิหาริย์เกิดขึ้นอย่างเหลือเชื่อ และจะมีผู้มารับจัดการสร้างวัดนี้ให้ ขณะนี้วัดวชิราลงกรณ์หรือที่ประชาชนทั่วไปเรียกกันติดปากว่าวัดเจ้าฟ้าชายสำเร็จบริบูรณ์ถึงนับว่าเป็นพระอารามที่สวยงามและมีสง่าสมฐานะของสมญานามที่ว่าเป็นวัดเจ้าฟ้าชายหรือวัดวชิราลงกรณ์ แห่งสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้ารัชทายาทแห่งราชวงศ์จักรี อันรุ่งเรืองสดใสเป็นที่เคารพบูชาของพระสงฆ์นิกรชาวไทยพุทธศาสนิกชนทั่วหน้ากันครับ นี่ก็เป็นเรื่องอนี้นะเรื่องพญายักษ์นะครับก็จบลงแล้ว อ้าวต่อไปก็ ลองดูเรื่องวิญญาณสร้างพระพุทธรูปวันนี้ก็รวบรวมโดยกองบกนะครับ <coughs> วิญญาณคือสิ่งที่สิงสถิตอยู่ในเรือนเรือนร่างของมนุษย์และสัตว์ต่างๆได้ทุกจำพวกไม่ว่าสัตว์เล็กสัตว์หรือสัตว์ใหญ่ไม่ว่าจะมี รูปร่างอย่างไร มนุษย์โดยปกติแล้วเราก็เรียกว่าสัตว์เหมือนกันนะครับ เปรียบเหมือนเอาน้ำใส่ลงในคนโทโอ่งอ่างหม้อไหและขวดให้เต็มน้ำนั้นก็จะเข้าอยู่ไปอยู่ในภาชนะนั้น ตามรูปของภาชนะนั้นสมสัดส่วนพอเหมาะพอดี และอีกอย่างหนึ่งเปรียบเหมือนกับคนที่อยู่ตึกหรือกระท่อมเล็กๆเจ้าของผู้อาศัยนั้นเขาก็รู้สึกว่าพอใจสมกับฐานะและอัตภาพของเขา ดังนี้ฉันใด แม้วิญญาณที่อาศัยกายเล็กหรือกายใหญ่ก็ฉันนั้นวิญญาณของมนุษย์จะปรากฏขึ้นโดยอาศัยหลักสามประการคือมโนภาพสมาธิและจิตตานุภาพ ของบุคคลที่ก่อนจะสิ้นลมปราณ ในโลกอันเวิงว้างว่างเปล่าที่เราไม่สามารถจะเห็นอะไรได้นี้ย่อมมีวิญญาณของมนุษย์สิงสถิตอยู่เป็นอันอันมาก วิญญาณเหล่านั้นยังวนวนวนเวียนอยู่ด้วยกุศลกรรมและอกุศลกรรม ที่บุคคลนั้นๆได้กระทำไว้ขณะเมื่อยังมีชีวิตอยู่วิญญาณของบุคคลที่มีชีวิตอยู่มีพฤติการเป็นไปอย่างไร เมื่อบุคคลนั้นตายไปก็มีพฤติการในทำนองเดียวกันฉันนั้น วิญญาณสร้างพุทธรูปและเรื่องวิญญาณที่จะนำมาเล่าต่อไปนี้เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นจริงๆเคยเป็นข่าวเกรียวกราว ลงในหนังสือพิมพ์บางกอกไทยประจำวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน สศสองพันห้าร้อยสี่ และเรื่องดังกล่าวนี้ได้ถูกคัดลอกมาลงหนังสือว่าด้วยเรื่องวิญญาณซึ่งนายนาควิชัยดิษฐ์เป็นผู้รวบรวมขึ้นพิมพ์แจกเป็นธรรมทาน เริ่มเรื่องด้วยวิญญาณสร้างพระพุทธรูป พันเอกปิ่นมุทุกันนักการศาสนาชื่อก้องแห่งกองทัพบกมหาปิ่นมุทุกันอนุศาสนาจารย์ กองทัพบก ซึ่งเป็นผู้ที่มีชื่อเสียงและเป็นที่รู้จักเชื่อถือของคนไทยทั่วประเทศขณะนั้นได้เล่าเรื่องราวอันน่าพิศวงว่า เมื่อหลายปีมาแล้ว ได้เดินทางไปประกอบธุรกิจอย่างหนึ่งที่วัดเกตุการามอำเภอบางคนทีจังหวัดสมุทรสงคราม ได้มีเหตุการณ์อันพิลึกพิลั่นเกิดขึ้นซึ่งไม่สามารถจะลืมเสียได้วันนั้นตอนบ่ายกำลังนั่งสนทนาอยู่กับพระครูพรหมจริยาภิรมย์เจ้าอาวาสที่บนกุฏิของท่านมีคนคนหนึ่งเดินมาอย่างรีบร้อนเหมือนกับว่ามีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้น ขึ้นมาบนกุฏิตรงเข้ามานั่งบนอาสนะที่จัดไว้สำหรับทำวัด พระครูพรหมบอกพันเอกปิ่นว่า เป็นผู้ใหญ่บ้านในหมู่บ้านนี้เอง ชื่อชื่ออะไรก็จำไม่ได้พอนั่งเรียบร้อยแล้วพูดกันว่านี่แน่คุณพรหมฉันอยากจะสร้างพุทธรูปปางห้ามสมุทรสักองค์หนึ่งขอให้เธอเป็นแม่กองจัดงานให้ด้วยนะ ฝ่ายพระครูพรหมซึ่งไม่รู้ต้นสายปลายเหตุมาก่อน จึงหัวเราะแล้วพูดกันว่านี่เกิดอะไรขึ้นล่ะผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่บ้านจึงพูดว่านี่ไม่ใช่พูดเล่นนะเจ้าคุณพรหม เวลานี้ฉันไม่ใช่ผู้ใหญ่บ้านหรอกฉันคือเจ้าพ่อเณร ยืมร่างของผู้ใหญ่ เขามาเท่านั้น พอออกชื่อเจ้าพ่อเณรพระครูพรหมก็หยุดหัวเราะทันทีเพราะ ชื่อของเจ้าพ่อเณรวัดบ้านแหลม จังหวัดสมุทรสงครามนั้นเป็นที่เคารพนับถืออย่างสูงสุดของ ชาวจังหวัดสมุทรสงครามและจังหวัดใกล้เคียง ซึ่งไม่มีใครกล้ากล่าวเล่นได้ และกล่าวกันว่าเจ้าพ่อเณรนั้นมีนิ้วกลางข้างซ้ายด้วนไปนิ้วหนึ่งและขณะนั้นนิ้วกลางข้างซ้าย ของผู้ใหญ่บ้านก็งอพับสนิทตลอดเวลา และครูพรหมพูดว่าคงเป็นคงจะเป็นเจ้าพ่อเณรจริงๆเจ้าพ่อเณรในร่างผู้ใหญ่บ้านพูดต่อไปว่าการสร้างพระนี่เป็นธุระของฉันทั้งหมดทุกสิ่งทุกอย่างเธอเป็นเพียงจัดการหาช่างหล่อเท่านั้นตกลงไหม พระครูพรหมคิดอยู่ครู่หนึ่งจึงตอบปัดว่า ก็ผมไม่รู้จักช่างที่ไหนหรอกครับ <coughs> ขอให้เจ้าพ่อไปหาคนอื่นดีกว่า เจ้าพ่อในร่างผู้ใหญ่จึงรู้ จึงรู้ทันได้พูดกันว่าเงินทองนั้นไม่ต้องกลัวเป็นเรื่องของฉันเองไม่ต้องห่วง ที่ฉันตรงมากะเกณฑ์เอาตัวเธอนั้นก็เพราะรู้ว่าเธอรู้เรื่องเกี่ยวกับ ช่างหล่อดี เพราะเคยจ้างเพราะเคยจ้างเขามาหล่อหลายองค์แล้ว พระครูพรหมนั่งอึ้งไม่รู้ว่าจะหาทางออกทางไหนดีเจ้าพ่อจึงพูดขึ้นว่าเพื่อไม่ให้เสียเวลาคิดของเธอ ฉันจะไปเลือกช่างเองแล้วเธอจึงค่อยไปติดต่อทีหลัง กล่าวจบแล้ว เจ้าพ่อเณรก็หลับตานิ่งอยู่สักอึดใจหนึ่งก็ลืมตาขึ้นพูดว่าฉันไปดูมาแล้วเห็นช่างคนหนึ่งที่บ้านช่างหล่อธนบุรี อ่า ฝีมือเขาดีจริงๆเธอไปจ้างคนนี้นะที่บ้านเขาหล่อพุทธรูปปางห้ามสมุทรไว้องค์หนึ่งฉันเคยติดต่อขอซื้อครั้งหนึ่งเขาไม่ขาย บอกว่ามีคนมาจ้างหล่อไว้ให้เธอบอกกับช่างคนนั้นว่าเอาแบบ ที่เขามีอยู่นั่นแหละมาหล่อให้ฉัน พระครูพรหมเมื่อถูกเจ้าพ่อลุกหนักได้หาทางหลีกเลี่ยงตรงๆไม่ได้ก็เลยตอบว่าเวลานี้ใกล้จะเข้าพรรษาแล้วจะจากวัดไปไกลๆไม่ได้ เจ้าพ่อจึงพูดขึ้นทันทีว่าสัตหพรรษาอย่างไรเจ้าคุณพรหมฉันต้องการ ให้หล่อให้เสร็จในพรรษานี้